นะคะ รางวัลที่จะประกาศ ต่อไปนี้นะคะ เป็นรางวัล รองชนะเลิศอันดับ3อันดับ2นะคะก็คือที่3นะคะ แล้วปูก็จะประกาศอีกครั้งหนึ่งก็คือรางวัลชนะเลิศเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2การจัดซุ้มของดีปี 2565 ได้แก่ เหลืออยู่3ตำบลนะคะ ตำบลหนองสโหนค่ะ อาจจะบอกนะว่าจริงๆตำบลนี้เราแอบเชียร์มาตลอดนะคะ แต่วันนี้กรรมการไปไม่เจอนะคะ วันนี้มัวแต่ไปจัด ซุ้มอะไรนะงานส้มตำกันอยู่ พลาดนิดเดียวอย่างที่บอกชนะกัน 0.5 คะแนนนะคะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ก็จะประกาศรางวัลชนะเลิศเลยนะคะ แล้วก็ เหลืออยู่2ตำบลเนาะชุมแสงกับหนองยายพิมพ์ออกมาออกมานายบอกให้ออกมาเลยนะคะ ชุมแสงหนองยายพิมพ์ยังอยู่หรือเปล่า ไอ้กำนันหนองยายพิมพ์เดินมาถึงก่อนแล้วเนี่ย วันนี้กำนันหนองยายพิมพ์กับกำนันชุมแสงยังดีดอยู่นะคะ หลังจากได้รับรางวัลต้องอยู่เต้นกับเราด้วยนะคะ พอได้รับรางวัลกันเยอะ ค่ะ นี่ ค่ะ เอาตำบลชุมแสงเหลือแค่นี้เหรอ เอาไม่มา เอา เดี๋ยวเขา เมื่อพร้อมแล้วนะคะปูก็จะขออนุญาตประกาศค่ะรางวัลชนะเลิศการจัดซุ้มของดีตำบลในงานของดีนางรองบ้านเองนะคะ รางวัลชนะเลิศได้แก่ ใครดีคะตำบล ชุมแสงค่ะ ปีนี้กำนันอ้อยเอาจริงนะคะ จัดทีม present ตั้งแต่วันแรกนี่ตั้งแถวรับประมาณ30คนนะคะ แล้วก็มีของนะคะทุกๆวัน วันนี้ก็เช่นกันนะคะคืออย่างที่บอก ลำดับที่1 2 3คะแนนห่างกัน 0.5 ไม่ต้องเสียใจนะคะห่างกันแค่ 0.5 ไม่ถึง1คะแนนนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะกับ ตำบลชุมแสงปีนี้ ปีหน้าก็ต้องรักษาแชมป์นะคะ ค่ะ มีทุเรียนด้วยนะคะเพิ่งรู้ว่าทุเรียนชุมแสงมีที่บ้านโคกมะค่า ค่ะ ต่อไปค่ะเชิญตำบลหนองยายพิมพ์ค่ะรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ที่สองนะคะ ตำบลหนองยายพิมพ์ก็มีการพัฒนาทุกๆวันนะคะมีของมาเติมทุกวัน ไม่เคยขาดแล้วก็ เรียกได้ว่าจริงๆนำเสนอได้ดีมากด้วยนะคะไม่ขาดตกบกพร่องเลยเรียกว่าทำการบ้านมาดีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก่อน ถ่ายรูปนะคะ เป็นที่ระทึก <laughs> ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับทุกๆตำบลนะคะที่ได้รางวัล